นะครับเมื่อกี้นี่ผมลองเครื่องนะครับผมสตาร์ท ผมเร่งเครื่องแห้งโพด อันนี้กระเด็นออกเมิดครับนี่กระจุยกระจายไปเลยครับนี่ ฟุ้งมาคนละชิ้นส่วนเลยครับ ครับผม อันนี้น่าจะน่าจะเป็นที่ว่าทางบริษัทอาจจะประกอบมาพอดีนะครับเนาะ เดี๋ยวผมถอดออกเลยดีกว่าครับ ครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Rocky ครับผม Rocky ครับผมเคยลงคลิปเฮดรีวิวให้พี่น้องเบิ่งงวดหนึ่งตัว คันผู้ใดจำจำได้นะ ครับเป็น อ่า Rocky ครับ กุ้งสางห้าแปดศูนย์ Rocky ห้าแปดศูนย์ E Pro ครับ เดี๋ยววันนี้ผมสิมาเฮ็ดคลิปตัดใหม่เบิ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมสิบใส่ตัวนี้นะครับผมเนาะผมถอดเลยดีกว่าเนาะง่ายดี ก็จะประกอบเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนไอ้ตัดใหม่เลยเนาะคลิปจะได้บ่ยาวครับ บอสลูป่ะ <laughs> สวัสดิ์ปรากฏ โอ้ยมันก็ลงแค่นี้นึงครับ <laughs> อ่าว่าเป็นยังครับเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจงใจที่ตัดให้เบิ้งซื้อเบิ้งความแห้งของเครื่อง Rocky ครับเนาะ นะเดี๋ยวตัดอีกจักเอาจากปากดีพี่น้อง มันนี่ตลอดนะเอาจากหนึ่งเดี๋ยวผมได้ตัดสาวเดียวเลยครับผมจะตัดรวดเดียวเลยหนึ่ง สองสามสามปากรวดเดียวเลยมานำตัวครับนำตัวกำลังมั่นกำลังมั่น เดี๋ยวอยากเบื้องหน้าใหม่บ่เดี๋ยวผมตัด เอาให้มันทะลุให้มันขาดปากเลยเนาะเอาปากเนาะปากอันอันแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวปีนก่อนครับพี่น้องปีนก่อนผมจะให้ดูความสวยของไม้ตัวนี้นะครับ นี่ครับมาทีนี้ เนี่ยเสียนปักมือ ปักดีกันเลยไป อืมมาครับซื้อนี่ครับ โอเคนำต่อครับต่อกำลังมัน นะครับเมื่อกี้ผมปาดออกมาเบิ้งสองแผ่นครับนะครับเป็นบ่ ครับ ปาดที่ยังปาดเลนนะเสื้อ นะครับก็งามดีเนาะไมโนซี่พี่น้องเนาะครับสวยงามมากๆเลยเอาไปเฮ็ดไอ้กระดาษพื้นก็ดีครับนี่ทำโต๊ะทำเตียงอุสุดยอดสีเลยนะครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ผมก็เอาเจ้า Rocky นะครับ ห้าแปดศูนย์ E Pro ตัวนี้มาแสดงนะครับแสดงให้เบิ่งนะครับเนาะ ก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะครับเนาะคลิปวิดีโอนี้ อ่าส่วนราคานี่เดี๋ยวยังพันหูอยู่นะครับเดี๋ยวผมว่าจะสั่งมาขายอยู่ อ่าถ้ามีผู้ใดสนใจก็ตามคลิปวิดีโอเดียวที่ว่าผมลงนะครับเนาะ ลงไปฟังนี่ นี่เนาะนะครับเนาะเออตามนี้เลยครับผมนะ ก็เป็นเบอร์ไลน์ครับเบอร์ไลน์ผมก็ศูนย์เก้าสองห้าสามเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ครับก็ อ่าลองลองโทรมา มาสืบๆเบิ่งนะครับว่าสนใจบ่นะครับเนาะ ถ้าสนใจ ผมอาจจะจะสั่งมาขายครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้สั่งมาขายเลยนะครับสำหรับเจ้า Rocky ตัวนี้เป็นโครงสร้างหาแปดศูนย์ครับลูกสูบใหญ่ครับการชักยาว อ่ะพอเนาะครับจะ จบคลิปไว้ประมาณนี้ครับผมอืม ไปนั่งพอปะ